เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งพี่น้องค่ะ โอ้ ปวดโพ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้อ อยู่ใต้นี่ นั่นก็แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ น่ะ อันนี้ก็แม่น อยู่ใต้ต้นบัวแบ ใต้ต้นบลูเบอร์รี่นี่ก็แม่นพี่น้อง มาเฮา มาเก็บจ้ะ ยาวเลยเฮา ยุงก็พอยุง ต้องฟ้าวเก็บพี่น้อง รีบเก็บนะจ๊ะ ไม่งั้นยุงกัด ขายาวอยู่พี่น้องค่ะ เก็บ เก็บ